สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
พบกับ Azure Base Camp อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ต่อเนื่องจาก Serverless นะครับ จะเป็นตอนที่สองนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราคุยถึง Serverless เราคุยถึง Azure Function นะครับ วันนี้เราจะมีแนะนำอีกอันหนึ่งเป็น Serverless เหมือนกัน เราเรียกว่า Azure Logic Apps นะครับ ผมภูผาแก้ววิพาสผู้ดำเนินรายการ
ผมตุ้ยวิรวัฒน์จีนสุขแสงครับ
ครับผม โอเค คุณตุ้ยเรา replay กันนิดหนึ่งคราวที่แล้วเราจำสไลด์อันนี้ได้ เรื่องของ
ใช
Azure Function วันนี้เราจะเป็นต่อยอดกับคราวที่แล้ว
่
ก็คือ Azure Function บวก Logic App
ถูกต้องครับ
นะครับฉะนั้นจะมี สอง เรื่องที่ที่เราคุยกันนะครับ คราวนี้
ใช่ครับผม
โอเค
จริงๆ ผมจะบอกว่า Azure Function เนี่ยที่เราทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มันคือการเขียนโค้ดถูกไหมครับพี่
อืมอืม
ทีเนี้ยบางทีเนี่ยคนที่ใช้งานบางทีอาจจะไม่ใช่เป็น developer ก็ได้นะครับ บางทีอาจจะเป็นอย่างอ่ะฝั่ง ไอ ที ฝั่ง Operation นะครับอยากมาใช้งานบ้างนะครับ
อืม
ซึ่งเจ้าตัว Logic App เนี่ยครับพี่มันเป็นตัวที่เป็น low code platform นั่นหมายความว่าพี่แทบจะไม่ต้องแตะโค้ดเลย พี่แค่ลากวางลากวางมันเป็นกล่องทำเป็น flowchart เลย ถ้าเกิดเราเคยเขียน flowchart อยู่แล้ว เราใช้ Logic App ได้แน่นอน
อ่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆลงมานั่งดูกันว่า โอ้มันมันเจ๋งแค่ไหนตอนที่ผมลองใช้ Logic App ครั้งแรกรู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันง่ายมากนะครับงั้นเดี๋ยวเราย้อนย้อนอดีตให้ฟังดูนิดหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆกระโดดเข้ามาดูตรงนี้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้และทำไมเราถึงต้องคุยกันต่อยอดนะครับคราวที่แล้วคุณตุ้ยเอา Architecture มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันดูนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังว่า
ใช่ครับ
episode ที่แล้วเนี่ยเรามีแอปแบบนี้เป็น วี เอ็ม เป็น Front End มี Back End แล้วก็เขียน Database นะครับ
ครับผม
คราวนี้เราบอกว่าปัญหาของเราเราเจอเรื่อง scale ไม่ได้ เราเรื่องเจอเรื่อง cost เพราะว่าไอตัว Back End แบบนี้นะครับต้องเปิดรอตลอดตัว Front End ก็เปิดรอตลอดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะแยะไปหมดนะครับเราก็เลยบอกว่าเราจะเปลี่ยนรูปนี้เป็นรูปถัดไปนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราโชว์เป็นรูปนี้ไปเนาะเป็น Azure Function
ใช่เรา
ใช่ไหมครับ
เราเราถึงขั้นว่าเอา Front End Page เนี่ยไปใส่ใน Azure Blob ที่เรียกว่า Static นะครับราคาถูก
ถูกต้องครับ
performance ดีเลิศ
ใช่แล้ว
แล้วเราก็ copy code ของของโค้ดเนี่ยเอามาใส่เป็น Azure Function
ใช่ครับ
เป็นสามฟังก์ชัน ซึ่งมีฟังก์ชัน
อ่ามีตัว get user ก็คือ user ทั้งหมดเนาะมี add user เพิ่ม user ใหม่ แล้วก็ clear user ซึ่งจากเดิมเนี่ยมันเป็น
เออ
legacy app ที่รันอยู่บน ไอ ไอ เอส server นะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ เอ พี ไอ server ตัวเดียวนะครับ ทีนี้เราแตกมันออกมาเป็น สาม ตัวเป็น สาม ฟังก์ชันเพื่อให้แยกกันทำงานอย่างอิสระ
ใช่ ได้
นะครับ
ครับและไอ้สามฟังก์ชันนี้มันถ้าเรา config โดยถูกต้องของตัว Azure Function มันสามารถสเกลได้อัตโนมัติ
ถูกต้องครับผม
นะครับแล้วก็เอ้ยอัลกอริทึมเองเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เราแค่ตัดโค้ดออกมาใส่เป็นฟังก์ชันสามฟังก์ชัน
ใช่ใช้ตัวเดิมเลย
ส่วนวันนี้สิ่งที่เราเราจะทำเพิ่มก็คือว่าเราจะทำรูปถัดไปครับ
นี่เลยครับผมเราจะเพิ่มตัวนี้เข้ามา
เราจะทำ อ่า
ครับผมก็คือตัว Logic App ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงเห็นลูกศรไหมครับ
ได้
จากเดิมเนี่ยตัว Logic App อาจจะต้องทุกอย่างจะต้องวิ่งเข้ามาที่ Logic App แต่นี้ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นการ trigger ที่ Logic App วิ่งไปหา Blob ตัว Blob Storage นะครับ ซึ่ง Blob Storage ตัวนี้ผมจะมีไฟล์ตัวหนึ่งเป็นไฟล์ JSON นะครับ โยนรายชื่อเข้าไปนะครับ
อืม
จากเดิมมันเป็นหน้าแอปพลิเคชันที่ต้องเพิ่มทีละคนเนาะ
อืม
ทีนี้ผมอาจจะมีรายชื่อเป็นพันๆคนอย่างเงี้ย ผมขี้เกียจใส่ทีเดียว ผมก็เอารายชื่อตรงนั้นเป็น JSON drop เข้าไปทีเนี้ยเจ้าตัว Logic App เนี่ยครับ หน้าที่ของมันก็คือคอยมอนิเตอร์ตัวโฟลเดอร์ที่อยู่ในตัว Blob Storage ตัวนี้ครับ ว่ามันมีไฟล์ใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า พอมันเจอไฟล์เปลี่ยนแปลงปุ๊บอะครับ มันจะไปดึงไฟล์เหล่านั้นมา ดึงชื่อไฟล์มา แล้วเราก็เอาชื่อไฟล์เหล่านั้นนะครับ ไปประมวลผลต่อ ซึ่งจากภาพนี้ผมจะให้มันไปดึงไฟล์มา แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้มันส่งไปที่ตัว Azure Function ชื่อว่า add user
อ่ะ
ซึ่งตัว add user ก็จะวิ่งเข้า database อยู่แล้ว
ได้
นะครับ
สรุปให้เพื่อนๆฟังง่ายๆ เพื่อนๆมอง Logic App เหมือนการเขียน Workflow อันหนึ่ง เดี๋ยวมันคือการเขียน Workflow แบบง่ายๆเป็น ยู ไอ ใส่โค้ดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เสร็จแล้ว Workflow ตัวนี้จะทำงานนะครับ วิธีในในเวลาเข้าไปใน Azure มันจะบอกว่าจะทำงานเมื่อไหร่ มันสามารถเรียกให้ Workflow ตัวนี้ปลุกให้มันตื่นทำงานได้หลายวิธี วิธีที่หนึ่งเราเราเรียกว่าเป็น trigger คือ trigger by webhook workflow ตัวนี้มี ยู อาร์ แอล ให้ด้วย เราสามารถเรียก
ใช่ครับ
ยู อาร์ แอล นี้ปึ้ง และ workflow ตัวนี้ก็กระโดดไป ตื่นขึ้นมาแล้วทำงานตามที่ว่า หรือจะให้ workflow ตัวนี้ไป monitor resource อะไรบางอย่าง
อืม
แล้วถ้ามี activity ใด ๆ ที่เกิดขึ้นกับ resource ตรงนั้น ฉันตื่นมาทำงาน
ใช่ครับ
ในเคสนี้ที่คุณตุ้ยกำลังจะเล่าก็คือว่าคุณตุ้ยสร้าง workflow ขึ้นมาอันหนึ่ง และบอก workflow ว่า เฮ้ยเธอตื่นมาทำงาน ก็ต่อเมื่อมีใครสักคนเอาไฟล์ไปหยอดใส่ไว้ที่ blob storage หรือ storage อันนี้
ใช่ ใช่แล้วครับ
แล้ว workflow ตัวนี้สิ่งที่มันทำคือมันพอมันถูกปลุกตื่นก็จะหยิบไฟล์อันนี้ขึ้นมา และรันตาม flow ที่คุณตุ้ยมี ซึ่งแน่นอน
ถูกต้องครับผม
flow ของคุณตุ้ยมีเนี่ยนะครับ คุณตุ้ยจะทำเป็น bulk update คือแทนที่ถ้าถ้าตัว demo app ก็คือเรา add user ทีละหนึ่งทีละหนึ่งเนี่ย เราบอกไม่เอาละ เราจะมีไฟล์ user ประมาณ ห้า อัน สิบ อัน ยี่สิบ อัน ร้อย อัน
อืม
โยนเปรี้ยงเข้าไปใน drop file อันนี้ ไอตัว Logic App หยิบขึ้นมา แล้วก็ไป call add user function ทีละอันให้อัตโนมัติ
อ่าครับผมถูกต้อง
โอเค งั้นมาดูแอปกันก่อน
ได้ครับ ซึ่งอันเนี้ยตัวฟังก์ชันตัวเดิมเนี่ยเราใช้เป็นตัวของเมื่อ
นะ
week ที่แล้วเลย
เออ ใช่ใช่นะครับ
นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนการใช้งานเลยนะครับ
งานต่อยอดงานต่อยอดถ้าเพื่อนๆดูแล้ว
อ่า
เอ๊ะ อยากจะดูคราวที่แล้วเป็นยังไงไปเปิดคราวที่แล้ว
อ่าครับซึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
สั้นๆเหมือนกัน
ผมลอง add ไปตัวหนึ่งก่อนก็ได้ครับเป็น Logic App นะครับ
ครับ
ปึ๊บ กด new user ไปนะครับ
อ่ะ นี่คือ add เข้าไปในใน
ปึ๊บ
database
ใช่ครับก็จะเห็นว่ามีการ
นี่คือหนึ่งอัน
add เข้ามาแล้วหนึ่งตัว
อ่าหนึ่ง user อ่าคราวนี้
นะครับทีนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสับสน นะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัว
ได้อ่ะ
Logic App ที่ผมเขียนขึ้นมาเพื่อ listen ตัว blob เมื่อกี้
พี่ว่าลองโยนไฟล์เลยดีกว่า
ได้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดู
อ่ะโยนไฟล์เลยเด็กได้ดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดูซิว่าในการทำแบบนี้มันเป็นยังไงไอ้นี่คืออะไรคุณตุ้ย
นะครับ อ่ะได้ครับ อันนี้ชื่อว่า Azure Storage Explorer ครับ คือตัวที่เอาไว้สำหรับเปิดไฟล์ที่อยู่ในพวก Blob Storage ตัว Storage Account ต่างๆ นะครับ ก็คือใช้ตัวนี้เนี่ยเปิดได้เลย
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Blob File Share Queue หรือว่า
ใช่
Table นะครับ
ใช่นะครับถ้ามองภาพง่ายๆก็คือว่าใน Azure เนี่ยเวลาเราจะมีไฟล์ที่เป็น blob แล้วเราอยากโยนไฟล์เข้าไปเนี่ยเราเราเรียกว่าเราจะต้องสร้างเอ่อ disk ขึ้นมาก้อนหนึ่งเราเรียกว่า storage account
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ tools ในการจะไป browse ดูว่าข้างในนั้นมีอะไร storage account คืออะไรเนี่ยคือติดตั้งตัว storage explorer เข้าไป
ใช่ครับผม
นะครับหรือจริงๆบนหน้าเว็บ ยู ไอ มันก็มีสามารถทำได้โอเค
ใช่ครับผม อ่ะ ทีนี้เนี่ยผมมีไฟล์อยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ ง่ายๆเลย ไฟล์ชื่อว่า name dot json นะครับ ซึ่งข้างในไฟล์เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ ผมใส่เป็น name และตามด้วย Azure Base Camp หนึ่งถึงแปด นะครับ ผมจะโยนไฟล์เข้าไปนะครับปึ๊บ นะครับ มันก็จะเริ่มทำการ copy นะครับ ซึ่งเบื้องหลังของการ copy เนี่ยมันใช้ command ชื่อว่า az copy ในการ copy ไฟล์ขึ้นไปบนคลาวด์
ได้
นะครับ พอหลังจากที่ตัว Logic App ทำงานเสร็จนะครับผม มันจะลบไฟล์นี้ทิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าผมกด refresh นะครับ
เดี๋ยวสัก
ถ้าไฟล์หายไปเมื่อไหร่แปลว่าตัว Logic App เนี่ยทำงานเสร็จแล้ว
ทำงานเสร็จแล้วอ่ะ
นะครับ
เราเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดอีกเพิ่มอีกนิดหนึ่งอันนี้เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคในการ transfer data ขึ้น cloud อีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยใช้ตัว storage explorer คำถามคือเฮ้ยถ้าเรามีไฟล์เยอะๆเยอะแยะ copy แบบนี้ได้ไหม copy ได้แล้วก็ตัวตัวมันเองเนี่ยทำงานเป็น multi thread
ใช่ครับ
ฉะนั้นโยนเข้าไปปุ๊บมันแตก thread เป็นข้างหลังซึ่ง config ได้นะครับก็แตก thread แล้วมันก็ช่วยกัน copy นะครับก็เอาเป็นว่าประมาณว่า bandwidth มีเท่าไหร่ฉันแตก thread ฉันลุยหมดตามตามจำนวน
ก็ตาม bandwidth ที่เรามีเลย
thread ที่มันมีนะครับโอเคงั้นคราวนี้
อ่ะ
trigger เป็นไง
อ่ะ ไฟล์หายไปแล้วเห็นไหมครับแปลว่ามันทำงานเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บตรงนี้กันครับ
อ้าวหายไปแล้ว ได้
ถ้าผมกด อันนี้ผมไม่ refresh หน้าเว็บนะ ผมแค่กด list all user
list all users
จากเดิมจะเห็นว่า Azure จากเดิมเนี่ยวิ่งมา แปด user เลยเห็นไหมครับ
อ่าแสดงว่าไฟล์ข้อมูลในไฟล์ตรงนั้นถูก
อ่า
import เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่แล้วครับ
คราวนี้คุณตุ้ยพาไปดูซิว่าไอ้ Logic App เนี่ยมันสร้างยังไงหน้าตามันเป็นยังไง
ได้ครับผม อันนี้คือหน้าตาของ Logic App นะครับ วิธีการสร้างเนี่ย ก็ตรงนี้ครับ ตัว Logic App จะอยู่ในหัวข้อชื่อว่า Integration นะครับ
พิมพ์ Logic App เลยได้ไหม
ได้ครับ ได้พิมพ์พิมพ์
อ่า
Logic App เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ
พิมพ์เลยอ่าได้ครับ
เนี่ยครับ Logic App นะครับ วิธีสร้างง่ายมากเลยครับ แค่กดเลือก Resource Group ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆเป็นเป็นดูรายการเราอันนี้เป็นปกตินะครับบน Azure มันใช้งานง่ายอยู่แล้วก็เป็น wizard ตอบคำถามไปตั้งชื่อ
อืม
Logic App แล้วก็มันจะสร้าง Space ขึ้นมาให้อันหนึ่ง
ใช่ครับ
ว่าอันนี้คือ Logic App Space โอเคงั้น
ใช่ครับซึ่งอันนี้ง่ายมากเลยคือ แค่เรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บติดแท็กกด next create เรียบร้อยเลย ไม่ต้อง config อะไรเยอะแยะเลย
ได้ คราวนี้ถึงจุดที่จะไปสร้าง workflow แล้วที่ผมบอกไอ้ flow ตัวนั้นนะครับ
อ่า ครับผม
อ่ะลอง
ทีนี้ผมพาไปดู flow เปล่าก่อนนะครับ flow เปล่าตรงนี้ที่ผมสร้างไว้ครับ จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า Azure Base Camp นะครับ ชื่อว่า Logic App นะครับ ซึ่งตัวนี้พอเข้ามาถ้าเป็น Flow เปล่าเนี่ย มันจะชื่อว่า Logic App Designer
อืม
นะครับ สามารถดูวิดีโอ tutorial ด้านบนนี้ได้นะครับ และด้านล่างเนี่ยจะมีสำเร็จรูปไว้ให้แล้วบางส่วนนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยแหละ อย่างเช่น scenario นี้ผมชอบมากเลยคือ สมมุติว่าผมมี Blob Storage ใช่ไหมครับ อย่างที่ท่านรู้กันว่า Blob เนี่ยมันมีหลาย tier เนาะ มี Hot Tier Cool Tier Archive ถูกไหมครับ ทีเนี้ยในการเปลี่ยนพวกนั้นเนี่ย เราต้องมาคอยเช็คเองเนาะว่าอันไหนควรไป cool ไป Archive นะครับ พอเรากดตรงนี้ครับปุ๊บนะครับไม่ทำการ connect ให้กับตัว Blob Storage นะครับ และตั้งเวลาว่าเช็คเช็คไฟล์ครับว่ามันถึงอายุหรือยัง ถ้าเกิน สิบ วันให้ไปเป็น cool tier ให้เป็น Archive tier อันนี้คือสามารถเซตผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ผมจะพาไปดูtemplate เปล่าก่อนนะครับ เพื่ออยากให้ดู flow เต็มรูปแบบ ทีนี้เนี่ย ในเนี้ยเขาเรียกว่า connector นะครับแต่ตัวแรกที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยเรียกว่า
อืม
trigger นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยผมสมมุติว่าจะให้ trigger ผ่าน Blob Storage ใช่ไหมครับ ผมก็เลือกที่ Blob Storage
อ่ะเพื่อนเพื่อนๆครับ
นะครับ
trigger ในที่นี้ก็คืออย่างที่ผมแชร์ไปตอนต้นว่า
อืม
เราจะใช้เงื่อนไขอะไรที่จะปลุกไอ้ workflow ตัวนี้ทำงาน
ใช่ครับผม
ถูกไหมฉะนั้น trigger ก็อาจจะมีว่าฉันให้ไปถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ blob ให้ปลุก workflow นี้ทำงาน หรือ trigger จะเป็น
ใช่ครับ
webhook
ใช่ครับเป็นได้หมดเลยหรือว่าตั้งเวลาให้วิ่ง
ตัวอ่ะอย่างนี้นะครับก็เป็น ตั้งเป็นเวลาหมุนไปทุกๆ xx นาทีก็ว่ากันไปครับผมอ่ะเชิญครับ
ใช่ครับผม อ่ะเนี่ยครับ สมมติผมกดไปปุ๊บ จะเห็นว่ามี trigger กับ action ถูกไหมครับ
ครับ
เผื่อท่านไม่ทราบ ผมให้ดูตรงนี้นิดนึงครับว่า connector ของเรามีอะไรบ้างนะครับ ท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันใช้ได้แค่ service ใน Azure หรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับ ท่านอาจจะเห็น เอส เอ พี อยู่ในนี้ ท่านอาจจะเห็นตัว third party application อยู่ในนี้
ไม่ใช่อาจอะเห็นเลยล่ะเอส
นะครับ อ่ะ
เอ พี เนี่ยเห็นเลยล่ะนะครับ
<laughs> ครับผมซึ่งตรงนี้เพียบเลย
มี record ใหม่วิ่งเข้ามาที่เอส เอ พี
อืม
ไปปลุกตัว Logic App ให้ให้ทำทำทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยได้ เช่นเอาจาก เอส เอ พี เข้ามาปุ๊บ แล้วก็ฉันเห็น Logic App รู้แล้วว่ามี record นี้เข้ามาฉันเอาอันนี้ไปทำนู่นนี่นั่นต่อได้
อืม ใช่ครับผม ซึ่ง
ส่งอีเมลได้ไหม
สบายครับ อยากได้เบลเจ้าไหนส่งได้ทุกเจ้า อย่างเช่นผมใช้
ได้
สามหกห้า อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เลือกเป็น Outlook นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมี สามหกห้า ที่เป็น Outlook มีตัวที่เป็น outlook dot com สำหรับคนที่ใช้งานตัว Personal Account
อ่าใช่
นะครับ
นั่นแปลว่าหลักๆการของเราอะครับ คือเราเขียน workflow เนี่ย โดยการเอากล่องพวกนี้มาต่อกัน
ใช่
ถูกไหมเราก็จินตนาการตามต่อ แล้วก็แต่ละกล่องก็จะมีคือ config ของใครของมัน ฉะนั้นอย่างเช่นเราไปที่ที่
ถูกต้องครับผม
flow ของคุณตุ้ยเลยดีไหม เป็นยังไงได้ยังไงอ่ะมานั่งดูกันครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมกลับไปดู flow ดีกว่า
อธิบาย flow กันดีกว่า
นะครับ ทีนี้เนี่ย flow ที่ผมทำไว้เมื่อกี้ครับ ชื่อว่าตัว Blob Monitor นะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูตรง Designer กันดีกว่า ตรงไปตรงมาครับตามชื่อ ถ้า Blob add เข้ามาเห็นไหมครับ ทีเนี้ย
อ่า
มันจะส่งค่าเป็นไฟล์ JSON ออกมา ผมก็จะเปลี่ยนไฟล์ JSON นะครับ พอให้มันบอกว่า เออโอเค มีชื่อไฟล์อะไรมาบ้างที่มาใหม่ จากนั้นผมก็จะไป get content ของไฟล์ตัวนั้นมา
งั้นถ้าพี่ขออนุญาต ทำยังสรุปให้ฟังคืออันแรกอะคือ trigger
ถูกต้อง
เราสั่งให้ workflow อันเนี้ยไปดูซิไปเฝ้าซิ blob ตัวนี้มีอะไรใหม่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้ามีปุ๊บให้หยิบมาแล้วทำเอ่อ fetch ของมันออกมาเป็น fetch ออกมาบอกว่าฉันเอามา map เป็น JSON format
ใช่ครับ
ถูกป่ะ ซึ่งมีคอลัมน์คอลัมน์อะไรก็ว่ามาเสร็จแล้วก็เอาไอ้ตรงนั้นไปทำงานต่อ
ใช่ครับทีเนี้ย
เออ ยากไหมอ่ะยากไหมอ่ะ
บางทีเนี่ย ไม่ยากเลยผมแค่กดบวกตรงนี้ครับ แล้วก็กดเลือก action แค่นั้นเองครับ ไม่ยากเลย
เออ
ทีเนี้ยอย่างตัวนี้ครับจะเห็นว่าผมอะเลือก
มี for loop ด้วย
for loop
อ่า
มันขึ้นให้ auto นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องกดเอง
ใช่
นะครับ มันจะ detect เลยว่าไอ้ก่อนหน้านี้มันมีเป็น array มาหรือเปล่า
อ่า
นะครับ อย่างตัวเนี้ยผมเลือกเป็น Azure Function ชื่อว่า add user
อ่า
นะครับ ไม่ต้องเขียนอะไรเองเลย
เออครับ
นะครับ ผมแค่ส่งพารามิเตอร์ตรงนี้ไป username เท่ากับ name name มาจากไหน name มาจากตรงที่ผม
กล่องข้างบน
กล่องด้านบน จะเห็นว่าพอผมกดไปปุ๊บเนี่ย ข้อมูลด้านบนนะครับ ทั้งหมดเราสามารถหยิบมาใส่ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมเห็นไหมครับ เราแค่เอาตรงเนี้ยใส่เข้าไปด้านใน
พี่ พี่ไม่ทันคุณตุ้ยขอคุณตุ้ยย้อนขึ้นไปข้างบนให้พี่ดูนิดนึงได้ไหมว่าจาก
ได้เลยครับผม
blob นะครับจากข้างบนเลยนะนะครับขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ
ได้ครับสักครู่นะครับอ่า
อ่า พอคลิกคลิกเอ่อ when blob is added นี่คือมันให้ monitor ใช่ไหมอันบนสุดใช่ไหมลองคลิกให้พี่ดูนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่ครับผม ได้ครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นคอนเทนเนอร์
config ว่าให้อันเนี้ยไป monitor ที่ blob folder ไหนหรือ container ไหน
ใช่ครับผม
พอมันเจอข้อมูลปุ๊บแล้วก็เรา config ไปว่าทุกๆกี่ second
ใช่
คราวนี้ในกล่องที่สองคืออะไรครับค่อยคลิกให้พี่ดูนิดนึง
กล่องที่สองเนี่ยคือเราจะได้เป็นไฟล์ออกมาเป็นเป็น
อ่า
tag ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มโนเองนะ
ครับ
เวลาผม run เนี้ยมันก็จะมีไฟล์ tag พวกนี้มาให้ผมก็เอามาใส่
อ่า คราวนี้พอตัวเนี้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยตัวตัว Logic App มันทำให้อัตโนมัติพอเราพอมันรู้แล้วว่ามีข้อมูลเข้ามาใส่เพิ่มเราเลือก connector ในที่นี้คือตัว map JSON
ใช่ครับ
มันก็จะไป map ออกมาให้เราเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะหน้าตาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วกล่องต่อไปครับขอดูนิดนึงครับ
ถูกต้อง อ่า จะเห็นว่ากล่องนี้คือผม map JSON เสร็จใช่ไหมครับ จะมีคำว่า file locator tab เห็นไหมครับ มีคำว่า path ที่เป็นตัวแปรอยู่ด้านใน
อ่า ใช่
นะครับ ทีเนี้ยผมต้องการ content ของไฟล์เนี่ย ผมก็แค่ใส่
ใช่
path จากตัวแปรด้านบน
อืม
นะครับ แล้วดึง path ตัวนั้นเป็น content
อืม
พอเราได้ content มาใช่ไหมครับ เราก็เอา content ตัวนั้นอะมาแปลงเป็น JSON อีกทีนึง
อืม
นะครับ เพราะว่าผมใส่ content เป็น JSON เนาะ
อืม
ทีนี้ครับก็จะเป็น tag name เมื่อกี้นะครับ
ใช่อันนี้คือเทคนิคในการ transform ไฟล์แล้วกัน ในการอ่านไฟล์
ใช่
แล้วก็เราก็วน loop อ่านไฟล์มา จนกระทั่งได้ไฟล์แล้ว
ใช่ครับ
เราไปทำไงต่อครับ
จนกระทั่งได้ไฟล์แล้ว
ได้ content ของในไฟล์แล้ว
จริงๆผมอยากโชว์ตรงนี้นิดนึง สมมติผมมี JSON ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก๊อปทั้งหมดเนี่ยไปเลยนะครับ บางท่านอาจสงสัยว่าตรงนี้มายังไงใช่ไหมครับ อ่ะ ผม delete ไปก่อน เห็นตรงนี้ไหมครับ upload sample payload เห็นไหมฮะ
อ่า
ผมกดวางเมื่อกี้ที่ผมก๊อปจากข้างบนมาเห็นไหมฮะ มันเป็น array และเป็น name แล้วก็ตามด้วย string ถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
พอผมกด done ปุ๊บ มันจะไป generate ตัวนี้มาให้เป็น schema เลยครับ เห็นไหมฮะ
อ่ายิ่งง่ายหนักเข้าไปใหญ่เลย
อ่า ทีเนี้ยไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะแปลง schema ยากไหมแค่เรามี
เพราะ JSON เวลาเจอคอมมา
ใช
ปิด่ปีกา เจ๊งทุกที
อ่าเนี่ยครับก็ตัวเนี้ยทำ
นะครับ
schema ให้ auto ด้วย
ได้เรียบร้อยแสดงคำว่า
นะครับทีนี้
schema คือเหมือนกับบอกตัวกล่องกล่องนี้ว่า เฮ้ย เวลาไปอ่าน JSON นะ อ่านแบบ format นี้นะ
ใช่ครับและทีเนี้ยมันจะกลายเป็น
อ่าโอเค
Object ชื่อว่า name ในกล่องต่อไป
ได้ ได้
นะครับทีนี้เนี่ย
โอเค ต่อ
ด้วยความที่มันเป็น array ถูกไหมครับ ผมก็เอา
ใช่
body ของด้านบนมา for each
ใช่
นะครับ แล้วก็ใส่ name เข้าไปเห็นไหมฮะ
ใช่ ซึ่ง body ในที่นี้มันก็คือมันขึ้นมาเองนะ เพราะว่ามันอ่านปุ๊บมันจะรู้ว่า
ใช่
body ในในไฟล์ JSON คืออะไร
ถูกต้องครับ
และใน body เองเนี่ยจะมี field ชื่อ name
อืม
แล้วเราก็หยิบ field ชื่อ name ไปทำอะไรครับ
อ่ะเอามาใส่ในตัว
นะอันนี้น่าสนใจ
Azure Function นะครับก็คือ call body ซึ่ง
ครับ ก็ไป call
body ผมเนี่ยใช้เป็น JSON key ของมันชื่อว่า username นะครับ ในของตัว
เออครับ
add user ที่ผมเราเขียนกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เอ พี ไอใช่ครับ
ถูกต้องครับ ก็ใช้เป็น method post นะครับ แล้วก็ใส่ name เข้าไป
อืม
นะครับ แค่นี้เองครับ
แล้วไปยู
ห้าม
อาร์ แอล ไหนอะ
ยู อาร์ แอล ไหนเนี่ยจะบอกว่ามัน base ตามฟังก์ชันที่เราเลือก สมมติผมเลือกเป็น Azure Function ใช่ไหมครับ ผมจะ search ตรงนี้ว่าฟังก์ชันนี่ครับ แล้วทีเนี้ยมันจะ list ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับที่เรามีมา
อ่าเนี่ยครับ
อย่างตัวเนี้ยผมชื่อว่า base camp function ถูกไหมครับ ท่านจะเห็น สาม ฟังก์ชันเห็นไหมครับ มี add user clear user แล้วก็ get user
อ่า
นะครับ เนี่ยนะครับความง่ายของมันคือเราไม่ต้องจำ ยู อาร์ แอล
มัน connect ให้เลย เพราะว่าไอ้ตัว
ถูกต้องครับ
Logic App พอเราบอกว่าพอเราได้ Data ขึ้นมาที่เป็น name field ตะกี้
ใช่ครับ
แล้วเราบอกว่าเราจะเอา name field อันเนี้ยไป call function
อืม
มันจะไปดูมาใน Azure เลยว่าตอนนี้คุณคุณตุ้ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง
ใช่ครับ
แล้วมันก็ขอตรงให้ ถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไป
ใช่แล้ว
call webhook ตัวอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นฟังก์ชันก็ใส่
ใช่ครับ
ยู อาร์ แอล มันไป
ใช่ครับ จริงๆ ถ้าอยาก call webhook เนี่ย ผมก็แค่เลือกเป็น เอช ที ที พี request เองครับ อ่า เนี่ยครับ เป็น เอช ที ที พี นะครับ เลือกได้ว่าจะเป็น ถ้าเรามี Swagger อยู่แล้วก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
นะได้
นะครับ แต่ถ้าอยากเป็น เอช ที ที พี เฉยก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา
ก็ใส่ไปก็โพสต์ตัวไอ้บอดี้ body ใส่ไปก็เป็นว่าจบ
ใช่ครับเลือก method ได้ใส่ header อะไรได้
อ่ะ
query ได้หมดนะครับ
แสดงว่าอันนี้เราก็ loop ทุกครั้งที่ได้หนึ่ง record ก็ loop ไป call ฟังก์ชันต่อไปต่อไปแล้วอันบล็อกสุดท้ายพี่เห็นมี delete ด้วย
อ่า ใช่ครับทีเนี้ยด้วยความที่ว่าผมอยากจะอัปโหลดไฟล์เดิมไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เผื่อแบบมันมีไฟล์ซ้ำอยู่เดี๋ยวกลัวไฟล์มันจะล้นแหละ เราทำงานไปแล้วไฟล์ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ลบทิ้ง
อ่า
นะครับ ก็
ก็ลบ drop ทิ้งไปเรื่อยๆ
ใช้ ชื่อไฟล์ลบ
อ่าหรือ
แล้วก็เอาตัวแปรชื่อว่า path มาใส่
ใช่หรือไม่ก็จะ move ไปที่อื่นก็ได้
ใช่ครับ
นะครับก็จัดการอ่ะคราวนี้เห็นไหมฮะง่าย คุณตุ้ย develop วันนี้นานเท่าไหร่ครับ
ง่ายมาก จะบอกว่าก่อนมาถ่ายวิดีโอเนี้ย
เอาจริงๆประมาณยี่สิบนาที
ประมาณ ยี่สิบ นาที
ประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะ
นะครับไม่นาน ไม่นาน
System แบบเดียวกันเขียนแอปแบบนี้ในการที่เราไป monitor storage อันหนึ่ง ได้ไฟล์ขึ้นมาปุ๊บ มาแยก แยกเสร็จปุ๊บ เอา content ของไฟล์ส่งไป call web service ที่อยู่ข้างนอก
ครับ
แบบนี้เขียนเสร็จ ยี่สิบ นาทีไหม ต้องแบบเจ๋งจริงๆอ่ะถูกป่ะก็เขียน่พืดๆไป
ใช
แต่โดยโดยที่ Logic App เนี่ยเรา ยี่สิบ นาทีเราทำเสร็จ และมีหนำซ้ำครับ Logic พวกนี้เก็บลงเก็บ log ดู trace ได้
อืม
rerun ได้ตลอด
ใช่ เดี๋ยวผมมีให้ดูตอนที่ผมทำ error ด้วย แต่ก่อนก่อนหน้านั้นนะครับ จะเห็นว่าตรงที่ผม loop เนี่ย ตอนแรกผมชื่อไฟล์เนี่ยเรียงหนึ่งถึงแปดถูกไหมครับ
อืม
แต่ด้วยความที่ Logic App นะครับ มันเป็น serverless มันทำ parallel กัน ถ้าท่านดูในตัวนี้ครับ ใน portal จะเห็นว่ามันไม่เรียงเห็นไหมว่าแปด หนึ่ง เจ็ด อันไหนเสร็จก่อนมันทำก่อน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่รอ มันไม่เป็น sequence ละ
เป็นเหมือน multi thread
ถูกต้อง
ฉะนั้นเรื่อง performance ไม่ต้องห่วงอ่ะ
ใช่แล้ว
งั้น
ครับผม มาดูตรง error กันดีกว่าตรง log เนี่ยครับ จะเห็นว่าเรา run ไปกี่ครั้งเนี่ย จะมี success มีจำนวนที่ run เห็นไหมครับ
อ่าใช่
อย่างตรงที่มัน fail นะครับ ผมจะกดเข้าไปดูอย่างเงี้ย เราสามารถ drill down เข้าไปดูได้เลยครับว่ามัน fail ที่ step ไหนเห็นไหมครับ
พูดง่ายๆ workflow อันนี้ของฉันเดี้ยงตรงไหน
ใช่ครับ
ก็แก้ได้
ถูกต้อง
ถูกไหมครับ หมายหมายถึงเอาข้อมูลอันนี้ไปแก้ได้
นะครับ ใช่แล้ว
ฉะนั้นเราก็รู้ได้ว่ามัน run นาน run ไม่นาน มันติดตรงไหนอะไรบ้าง ฉะนั้นเรื่อง log พวกนี้เปรี้ย
ใช่ครับ
อ่า
อันเนี้ยอย่างข้อมูลด้านบนอ่ะ เราไป get มาเราไม่รู้ว่า input มันจะคืออะไร ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยมันจะมี input มาให้เราดูด้วยเห็นไหมครับ
ใช่ มี raw data เลย
อ่า ใช่ เราก็ก๊อปตรงเนี้ยมาทำเป็น schema
ได้โอเค
นะครับ อืม
แล้วก็พวกนี้นะฮะ อีกครั้งหนึ่งสามารถ dump log พวกนี้เก็บไว้ที่ SIEM ได้
ถูกต้องครับ
นะครับ เอาไว้มอนิเตอร์ดูต่อไปว่า เอ๊ะทำไม job ที่เราเคย run ปกติ run ได้แล้ววันนี้ run ไม่ได้ มันอาจจะเป็นไม่ได้ว่า format ของคนที่ส่งไฟล์มามันมันไม่ตรงกัน
อืม
schema มันผิดอีกก็จะได้แก้ไขได้
ใช่ ครับผม
และพวกนี้ run ลืม แล้วก็เป็น pay as you go
ถูกต้อง อันนี้คือค่าใช้จ่ายคิดตามบล็อกที่มัน run
อ่าใช่แล้ว
และค่าใช้จ่ายแบบเล็กมาก แทนที่จะไป run host แบบสิบ สิบเหรียญนี่ถือว่าแพงสำหรับตัว Logic App นะครับ
run ทั้งวันทั้งคืน
ใช่
นะครับโอเค
นะครับ
งั้นพี่ว่าวันนี้เราเห็นภาพแล้วนะครับ ก็เป็นการแนะนำของ Service เออ Serverless อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า Logic App
ใช่ครับผม
Concept คือคือ Workflow Design Workflow ง่ายๆ มี Connector เต็มไปหมด ขอให้คุณประกอบนู่นประกอบนี่ลงมาให้ได้นะครับ เสร็จแล้วไอ้ Workflow อันนี้เราต่อยอดจากคราวที่แล้ว คือเขียน Workflow โดยการทำ bulk upload
ใช่
drop ไฟล์เข้าไปที่ Blob Storage แล้วก็ให้ตัว Logic App เนี่ยไปหยิบไฟล์มาแล้วก็พ่นใส่ตัวเอ่อตัว
ครับผม ตัว เอ พี ไอ เก่าที่เรามีอยู่
เอพีไอเก่าที่รันอยู่บน Azure Function
ใช่ครับ
นะครับ ก็จะเห็น loop นะครับ คราวหน้าเป็นอะไร อุบอิบยังไม่บอกแต่น่าติดตามแน่นอน เพราะว่าจะเป็นการซีรีส์ต่อเนื่องของตัว
ครับผม
Serverless นะครับ อุบอิบไปหน่อยก็ได้ คราวหน้าเกี่ยวกับเรื่อง scale นะครับเกี่ยวเรื่องกับสเกลคราวนี้พอ
อ่ะครับผม
Serverless มันต้อง scale ได้แล้ว จะทำกันยังไง วันนี้
เราอาจจะเห็นการยิง หนึ่งล้าน Request โชว์กันในวิดีโอนี้ก็ได้
อ่ะ ได้เอา
นะครับ
นะครับ งั้น Azure Base Camp วันนี้ หวังว่าเพื่อนๆลองออกไปลองเล่นกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ